สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาทุกท่านไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์แล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบเจ็ด กันยามาดูกันนะคะว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับด้านใดและจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะมีเรื่องใดเกิดขึ้นบ้าง และจะเสริมพลังบวกบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับเรื่องใด ไพ่ใบแรกได้ไพ่เก้าถ้วย ไพ่ใบที่สองได้ไพ่ เจ็ดถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่สี่ไม้เท้า เขาบอกว่า ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์มีโครงการในสมองเยอะมากนะคะ มีโครงการในสมองเยอะมาก ส่วนในเรื่องงาน เพราะฉะนั้นน่ะ อย่าได้แต่คิด คุณได้แต่คิดแล้วยังไม่ลงมือทำ อันนั้นก็อยากทำ อันนี้ก็อยากทำ ลงมือทำในสิ่งที่คุณถนัดสักอย่างหนึ่งลงไปก่อนนะคะ เพื่อที่ไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไรก็ตามในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ราศีสิงห์ ตั้งแต่ราหูย้ายเข้า เอ่อ ราหูย้ายเข้า ราศีกุม ชาวราศีสิงห์เนี่ยมันจะโดดเด่นเรื่องงานอยู่นะ เพราะฉะนั้นนะงานของคุณจึงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณ ทำให้คุณได้รับความสุขความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณ หยิบจับหรือลงมือทำอะไรที่มันแน่นอนอย่างใดอย่างหนึ่งไปก่อน ให้มันประสบความสำเร็จก่อนบอกได้เลยว่าประสบความสำเร็จแน่นอน มีความสุขแน่นอนกับสิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำ แล้วถามว่าทำแล้วลำบากไหม ทำแล้วมันจะเจออุปสรรคไหม ไม่ลำบากไม่เจออุปสรรคเลยนะ เพราะว่ามี backup ที่ดีคอยให้การสนับสนุนคุณอยู่ แล้ว backup ของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเส้นใหญ่พอสมควร เพราะฉะนั้น ชาวราศีสิงห์อยากทำอะไรหรือจะรีบทำอะไร ให้ละให้รีบๆทำซะ มันจะได้ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น อย่าไปลีลีรอรอ ถ้าเราไปลีลีรอรอน่ะ มันจะช้าแล้วก็ไม่ทันการนะคะ ส่วนเรื่อง การเงินการเงินอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักมันยังเหมือนกับวาดวิมานในอากาศอยู่นะส่วนเรื่องในเรื่องการเงินแล้วก็ถ้ามีเงินเข้ามาหรือมีรายได้เข้ามามันก็จะต้องมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยหมดไปหรือหมดไปกับความรักหมดไปกับการใจอ่อนขี้สงสารของตัวคุณเพราะฉะนั้นหมดไปกับความรักในที่นี้ไม่จำเป็นต้องหมดไปกับความรักเกี่ยวกับเรื่องหนุ่มสาวนะอาจจะหมดไปกับความรักที่เราต้องรับผิดชอบอย่างเช่นลูกหลานบริวารต่างๆส่วนเรื่องความรักเขาบอกว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงนี้มีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นการมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยจึงมีคนเข้ามาหลากหลายคุณจะถูกมองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้เพราะในที่นี้เขาบอกบอกว่าต้องบอกเลยว่าชาวราศีสิงห์มีคนเข้ามาเยอะจนทำให้คุณมีความรู้สึกว่ารักพี่เสียดายน้องไม่รู้จะเลือกคนไหนดีแต่ในเกณฑ์ของช่วงเดือนพฤษภาคมเนี้ยมันมีเกณฑ์ของการที่คุณกำลังจะตัดสินใจแล้วนะว่าคุณจะเลือกใครเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์มีเกณฑ์ตัดสินใจของการที่จะ ใครที่โสดมีเกณฑ์ตัดสินใจที่จะเลือกและจะลงเอย นะคะส่วนใครที่มีครอบครัวแล้วคนที่มีครอบครัวแล้วยับยั้งชั่งใจสักนิดนึงนะเป็นช่วงมีเสน่ห์ของคุณดังนั้นจึงต้องระวังเพราะคุณถูกมองว่าเจ้าชู้แล้วคุณเองก็เป็นคนเจ้าชู้แบบ ไม่ต้องไม่ต้องไปจีบใครเยอะอะเดี๋ยวมันก็มีคนเข้ามาเอง มันจะกลายเป็นว่า จะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเกิดขึ้นได้นะคะเพราะนั้นอันนั้นมันผิดศีลข้อสามไม่ควรทำอย่างมากที่สุด ส่วนเรื่องสุขภาพอ่ะสุขภาพระวังโรคอ้วนนะแต่ถ้าใครที่กินแล้วบอกว่าโอ๊ยฉันกินยังไงฉันก็ไม่อ้วนไม่ต้องมาระวังโรคอ้วนให้คุณไปตรวจเลย มีไขมันในเส้นเลือดนะคะใครที่กินแล้วไม่อ้วน มีไขมันในเส้นเลือดส่วนบางคนอ้วนง่ายมันก็เลยไขมันไปพอกอยู่ที่ผิวหนังทำให้คุณอ้วนง่ายเพราะมีเกณฑ์ของการที่จะอ้วนขึ้นนะคะระวังเรื่องความจำสักนิดหนึ่งอัลไซเมอร์หรือเป็นช่วงของการขี้หลงขี้ลืมได้หน้าลืมหลัง ส่วนเรื่องสุขภาพอย่างอื่นแล้วในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จัดว่าแข็งแรงดีดังนั้นเราจะเสริมพลังบวกรับพลังบุญ เรื่องไหนดีที่จะเสริมให้มันดีให้มันเฮงให้มันปังมากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะเขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันอาทิตย์หกจบในวันพุธ วันอาทิตย์เนี่ยเสริมเกี่ยวกับเรื่องอะไรสวดพระคาถาประจำวันอาทิตย์เสริมเกี่ยวกับเรื่องอำนาจวาสนาบารมีช่วงนี้อำนาจวาสนาบารมีในด้านการพูดของคุณเนี่ยมันลดน้อยถอยลงทำให้คนทำให้ขาดความเชื่อถือ สวดในวันพุธเสริมเรื่องคำพูดคำจาให้มันดูมีอำนาจมากยิ่งขึ้นให้มันดูกลายเป็นว่าถึงแม้จะไม่ต้องพูดแบบโหวางวางท่ากลางนะพูดธรรมดาก็มีอำนาจในตัวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ที่เกิด ราศีสิงห์ควรที่จะสวดพระคาถาประจำวันอาทิตย์ในวันพุธเพื่อเสริมให้ตัวคุณเองมีอำนาจวาสนาบารมีมากขึ้นแล้วก็ทำให้คำพูดคำจาของคุณน่าเชื่อถือมีคนเกรงขามมากขึ้นนะคะ ใบต่อมา ใบต่อมาได้ถวายสังฆทานแต่ต้องเป็นสังฆทานพัดลมนะทำไมถึงเป็นสังฆทานพัดลม ถวายในวันพุธอ้อเดี๋ยวก่อนนะสวดพระคาถาประจำวันอาทิตย์ หกจบในวันพุธในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ เอ่อพระคาถาประจำวันอาทิตย์สั้นๆไปเซิร์ชดูเอา ส่วนวันพุธเขาให้ถวายสังฆทานอีกให้ถวายสังฆทานพัดลมนะคะ ในช่วง สิบสามนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถวายสังฆทานพัดลมเพื่อให้ปัดเป่าเอาสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตเราไป เพื่อที่จะให้ชีวิตเราร่มเย็นเป็นสุขพัดลมเวลาพัดเข้ามาหาเรามันจะเย็นสบายถูกไหมเพราะฉะนั้นน่ะปัดเป่าเอาสิ่งไม่ดีออกไปแล้วพัดเอาแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาดังนั้นเราไปถวายสังฆทานเพื่อที่จะได้ให้เจ้ากรรมนายเวร เอ่ออะไรที่ไม่ดีปัดเป่าออกไปเหลือแต่สิ่งที่ดีๆเอาไว้นะคะ ทำในวันพุธเสริมเรื่องคำพูดด้วยคำพูดคำจาที่เราพูดออกไปพัดลมเนี่ยมันก็แทนธาตุลมธาตุลมก็คือคำพูดพูดที่อะไรพูดที่ดูมีเสน่ห์พูดที่ดูมีคนเชื่อถือมีคนเชื่อถือในคำพูดของคุณมากยิ่งขึ้นพูดแล้วน่าฟังพูดแล้วรู้สึก ฟังแล้วสบายอกสบายใจพัดลมเวลาที่พัดใส่เราเนี่ยเราจะรู้สึกเย็นสบายดังนั้นคำพูดคำจาของคุณก็จะทำให้คนรู้สึกว่าฟังแล้วมันแบบ สบายหูสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ใบต่อมาใบสุดท้ายเขาบอกว่า ให้ล้างพัดลมอืมมันข้องเกี่ยวอะไรกับพัดลมนะเนี่ยชาวราศีสิงห์เขาบอกให้ล้างพัดลมในวันศุกร์ ในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ราศีสิงห์นะคะ ให้ล้างพัดลมในวันศุกร์วันศุกร์ในเสริมเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องความรักการเงินล้างพัดลมพัดลมเวลามันสกปรกเวลาที่มันจะพัดมาหาเราเนี่ยหนึ่งมันพัดเชื้อโรคมาให้เราสองความเย็นก็จะมาไม่ถึงเราเพราะอะไรสิ่งสกปรกมันไปขวางมันไปบังหมดดังนั้นน่ะเขาให้ล้างเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้มีแรงมีพลังดูดซับในสิ่งที่ดีๆพ่นเข้ามาหาเราเพราะฉะนั้นให้ล้างพัดลมเพื่อปัดเป่าเอาสิ่งสกปรกสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตเราความรักที่ไม่ดีความรักที่แย่ๆออกไปจากชีวิตเราการเงินที่ไม่ดีการเงินที่ติดขัดจะได้ออกไปจากชีวิตเรามันจะได้มีทั้งความรักที่ดีเข้ามาการเงินไหลลื่นเข้ามาได้อย่างง่ายดายสุขพัดลมสกปรกการเงินติดขัดเนี่ย มันมันมาได้ไม่สะดวกเพราะฉะนั้นล้างพัดลม เพื่อที่จะได้การเงินไหลเข้ามาได้อย่างสะดวก ยิ่งพัดลมสะอาดลม ลมแรงนะคะ เปิดเบอร์เดิมนี่แหละ แต่ลมแรงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะอะไรพอพัดลมสะอาดทุกอย่างมันก็เบา มันก็จะดูด ผลักดันเอาพลังเงิน พลังทรัพย์ที่ดีเข้ามาหาเรา ความรักที่ดีๆเข้ามาหาเรานะคะ โดยเฉพาะนะ ทำในวันศุกร์ วันศุกร์ปีนี้ อาทิตย์ทั้งอธิบดีทั้งธงชัย ทำอะไรจะได้เหนือผู้อื่น เรื่องด้านหน้าที่การงานใครที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดคำจาต่างๆนะ จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณ เรียกว่าคุณมี backup ที่ดีเลยทีเดียว แล้วก็จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้เฉลิมฉลองในสิ่งที่คุณทำ เพียงแต่ว่าอย่าได้แต่คิดนะ ต้องลงมือทำ ใครที่ไม่ได้คิดลงมือทำแล้วประสบความสำเร็จแน่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ เขาบอกว่าราหูย้าย ดังนั้นมาดูว่า <coughs> ราหูย้ายเข้า เอ่อ ราศีกุม ราศีสิงห์มีผลกระทบอะไรบ้าง เขาบอกคนที่เกิดวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ปีนี้นะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ปีนี้โลกา เอ่อ อุบาท ส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสบดีโลกาวินาศ แต่บังเอิญว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย ราหูกับดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวคู่พัฒนา เพราะฉะนั้นถึงแม้จะเป็นโลกาวินาศก็จริง แต่มันจะเป็นโลกาวินาศที่พัฒนาเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เลวร้าย หรือ หรืออาจที่จะมาพัฒนาต่อยอดเติบโตขยับขยายในสิ่งที่แบบว่า อย่างเช่นความทุกข์ของผู้อื่น การเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้อื่น ความทุกข์ใจของผู้อื่น สามารถที่จะเอามาพัฒนาต่อยอด หรือบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เสริมพลังบวก รับพลังบุญอย่างที่มาดามบอกซะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดคำจาต่างๆ จะได้มีเสน่ห์และมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น เรียกทรัพย์เรียกโชคให้กับตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ จบคำพยากรณ์ <coughs> สำหรับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์แล้วนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่โคโคโลโนะ ไพ่ออราเคิลหรือแม้กระทั่งศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนกันได้ ส่วนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะหรือศาสตร์ไพ่ญี่ปุ่น ศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลก มาดามกำลังจะเปิดสอนคอร์สพิเศษนะคะ ที่โรงแรมเมเบิล อยู่ตรงถนนศรีนครินทร์ ใกล้ๆกับบางนาตราดกมที่ สี่จุดห้า ใครสนใจเรียนสอนวันเดียวจบนะคะ เรียนที่โรงแรมเมเบิลสอนวันเดียวจบตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา คุณเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย สามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลือง มาลงที่สถานีวัดศรีเอี่ยมแล้วมองไปฝั่งตรงข้าม ก็จะเห็น เอ่อโรงแรมเมเบิลแล้วค่ะ หรือถ้าใครสะดวกมารถเมล์รถประจำทาง คุณสามารถนั่งสายสองศูนย์เจ็ด เอ่อสองศูนย์เจ็ด เอ่อหนึ่งสี่ห้านะคะ ถ้ามาจากรามหนึ่งนะ ถ้ามาจากรามหนึ่งหรือมาจากทางลาดพร้าวเนี่ยสองศูนย์เจ็ดหรือหนึ่งสี่ห้าเนี่ยจะผ่านหน้าโรงแรมเมเบิลแต่ถ้ามาจากทางรามสองเนี่ยเอ่อจะจะไปผ่านตรงวัดศรีเอี่ยม เพราะฉะนั้นก็ต้องลงตรงวัดศรีเอี่ยมแล้วเดินข้ามข้ามถนนมานะคะ หรือใครจะมาทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองคุณ ถ้าคุณอยู่ที่ตรงไหนก็ตาม คุณสามารถมาต่อรถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้ที่สถานีลาดพร้าวกับสถานีสำโรง แล้วมาลงสถานีวัดศรีเอี่ยม ส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดจังหวัดไกลๆออกไป คุณสามารถนั่งเครื่องนะคะ สามารถมาเช้าแล้วเย็นกลับได้ สามารถนั่งเครื่องมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วนั่ง Airport Link มาลงสถานีเอ่อหัวหมาก เดินออกจากสถานีหัวหมากมาขึ้นสายสีเหลือง เพื่อมาลงสถานีวัดศรีเอี่ยมก็จะถึงแล้ว ค่าเรียน หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถูกยิ่งกว่าเรียนส่วนตัวถูกกว่าเรียนออนไลน์เป็นกลุ่ม แล้วในที่เนี้ย ฟรีทุกอย่าง คุณเตรียมแค่ปากกากับค่ารถเดินทางไปกลับ แล้วก็กินอาหารเช้ามาแค่นั้น อาหารกลางวันเลี้ยงฟรี มีอาหารช่วงเบรกให้ฟรี มีใบประกาศให้ฟรี มีตำราแล้วก็มีไพ่ให้ฟรี มีรหัสให้คุณเข้าไปดูย้อนหลังได้สามเดือน หลังจากเรียนไปแล้ว ลืมจำไม่ได้ ไม่เข้าใจหรือว่างงอยู่ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้สาม สามเดือน ครบสามเดือนแล้วมาดามจะลบคลิปทิ้งนะคะ ใครสนใจเรียนต้องจองเข้ามาก่อน เพราะว่ามาดามรับจำนวนจำกัดแค่เพียง สามสิบ คนเท่านั้น เปิดสอนในเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อาจจะเป็นช่วงต้นเดือนหรือปลายเดือนกรกฎาคมยังไม่ชัวร์ เพราะว่าต้องรอจองโรงแรมก่อนว่าจะได้ต้นเดือนหรือได้ปลายเดือน แต่ที่จะสอนคือสอนไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์ เพราะว่าเผื่อคนที่เขาทำงานอยากเรียนจะได้มาลงเรียนได้ ใครที่สนใจทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาจองคิวเรียนเอาไว้นะคะ แล้วเมื่อมาดามจองโรงแรมแล้ว ได้วันที่แน่นอนแล้วทุกคนต้องโอนเงินค่าเรียนมาให้มาดามเลย เพื่อมาดามจะเอาไปชำระค่าโรงแรม ไม่รับเกิน สามสิบ ท่าน เพราะจองโรงแรมแบบ สามสิบ ที่นั่ง ดังนั้นจะมีอาหารแค่เพียง สามสิบ กล่องเท่านั้น เกินจากนั้นจะไม่มีรับจำนวนจำกัด ใครสนใจเรียน ทัก inbox มาจองคิวเรียนได้เลย ถึงเวลามาดามจะ ทักทักไปคุยด้วยนะคะว่าอ่ะได้เวลาแล้วนะต้องโอนเงินค่าเรียนนะ เราเจอกันวันนี้นะ วันที่เท่านี้เวลานี้นะ แต่มันจะเป็นไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่บางคนอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาจองคิวดูดวงหรือมาสอบถามค่าครูกันได้ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ